Hello my friend, good morning. I am from Thailand. สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ เช้านี้ก็เริ่มออกหาเลาะแล้ว จัดกาแฟสักหน่อย
สวัสดีพี่น้อง
พี่น้อง
ที่รักทุกท่าน วันนี้ เข้ากลางวันครับ ออกมาหา กาแฟยามเช้าก่อนครับวันนี้ ไปที่ตู้ใจดีได้ตังมา200ตู้ใจดีให้ตังใช้ด้วยเจ้า เดี๋ยวเราจะมากินกาแฟกันตรงนี้ จัดไปเลยพี่น้อง กาแฟยามเช้า Good morning coffee โอ้มีเพื่อนๆมาส่งด้วย นึกว่าเรามาคนเดียว
ขณะนี้พวกเราก็ได้มาถึง มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับพี่น้อง ยามเช้านักศึกษาก็เริ่มทยอย เข้ามาเรียนแล้วพี่น้อง เลี้ยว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  อ๋อป้ายบอกว่าห้ามตรงไป อ๋อรถเล็กไปได้อยู่ เจ้า ศึกษาเยอะเลยพี่น้องเฮ้ย เจ้าเจ้าทั้งนั้นเลย ว่าไป ว่าวแล้วก็ไป